เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ตัวบ้านสภาพดีนะครับ นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรมทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้ว ไม่มีคนอยู่ดูแลครับ สีก็อาจจะมีซีดมีเปื้อนบ้าง บนพื้นที่ สองร้อยหกสิบสี่ ตารางวา ติดถนนเดินทางสะดวกเข้าออกได้สองเส้นทาง ใกล้อบต.ใกล้เซเว่นครับ ใกล้มหาลัย ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มี สอง หลังนะครับ แปลงนี้หลังใหญ่ หนึ่ง หลัง หลังเล็กอีก หนึ่ง หลัง โรงจอดรถก็มีให้พร้อมครับ พื้นที่ก็เหลือเยอะ ตัวบ้านสภาพดี เดินทางสะดวกใกล้ตลาดครับ แปลงนี้ สวยๆคุ้มๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ อยู่ กำแพงแสนนครปฐมครับ ใกล้โรงพยาบาลกำแพงแสน หก กิโล ใกล้มหาลัยเกษตร ห้า กิโล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ